ป๊ะป๋าพาเที่ยววันนี้จะพาไปเที่ยวปราสาท Okayama บอกเลยว่าสวยมากๆ
บอก
ทับจิตทับใจไปอีกนิจิวะค่ะ
คอน
ปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาป๋าในคลิปนี้เป็นสามีของเราเองจ้าใครที่เพิ่งมาติดตามจะได้ไม่ต้องสงสัยนี้ป๊ะป๋าพามาเที่ยว
ป๊า เผื่อ วัน
Okayama
plan
ของป๊ะป๋าคือพามาเที่ยวที่ Okayama โจต่อด้วยไปทานอาหารไทยที่ร้านอาหารไทยใน
ต่อ ที่
Okayama ปิดท้ายด้วยกันไปดูรถแคมปิ้งเวลาเดินทางจากบ้านเราประมาณ
และ ใช้
1-2 ชั่วโมงป๋าพามาดูสวนสวรรค์เรียกว่าโชรากุเองใช่ไหมสวนที่สวยมากๆบรรยากาศก็ดีมากๆด้วยที่เราเข้ามาถึงฟ้าเริ่มครึ้มๆท้องฟ้าอาจจะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ในวันนี้สวนก็คือสวยจึ้งเข้ามาที่นี่เสียค่าบัตรด้วยนะของปันกับป๊ะป๋าเข้ามาดูสวนแล้วก็ไปที่
ป๊า เขา เป็น และ ตอน ท้อง แต่ การ ของ
Okayama โจเสียค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ
จะ
700 กว่าเยนราวๆคนละ
ก็
160 บาทเดินเล่นกันมาจนถึงคาเฟ่ในสวน
เรา จะกินบ่
飲み物だけな飲む？
うん。飲み物とこれは一個大丈夫。
ああ、はい、はい。
โอเค อยากชิมเด้
OK。じゃあ、行きましょうか。
はい行きましょうอยากชิมโอชะที่นี่ค่ะ มันน่าจะแซ่บหลาย จริงๆฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเธอ กินดื่มโอชะตั้งแต่เช้าก็คือ ใจสั่นแน่ๆ
一つ。以上お願いします。
こちら温かいの冷たいのは。
ホット
温かいで。
ホット。はい。
きびだんごでございます。ゆっくりどうぞ。
はい、美味しいね。きびだんご。
หลังจากที่จิบมัทฉะแล้วก็กินขนมขึ้นชื่อของที่นี่ไปเราก็พากันเดินเล่นถ่ายรูป
เรา
เอาจริงๆแล้วปันแทบจะไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับที่นี่เลยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงมีปราสาทแบบนี้อยู่ทุกๆเมืองถามกับป๊ะป๋าว่ามันคือวังหลวงไหมหรือว่าเป็นสถานที่ที่กษัตริย์อยู่หรือเปล่าได้คำตอบจากป๊ะป๋ามาแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ใครพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับปราสาทพวกนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แอบ เคย ก็ได้ ถ้า จะ
เพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจจริงๆสวนที่นี่กว้างมากๆ
ส่วน
มีแต่มุมธรรมชาติโอโซนชั้นดีเลยยังมีน้ำตกเล็กๆแบบนี้ด้วยป๋าพาเดินไปทั่วเก็บทุกมุมบอกเลยว่าเดินจนเท้าระบมชอบมุมนี้มากๆ
แถม ป๊า บอก แล้ว เป็น
ร้านของฝากคาเฟ่ที่มีบ่อปลาคาร์ฟอยู่ด้านหน้าแบบนี้น้ำใสมากอะทุกคน
น้ำ
แต่น้ำน่าจะเย็นมากๆด้วยเหมือนกัน
แต่
立派ね。
นอน
เดินชมสวนจนครบทุกพื้นที่มาถึงไฮไลท์ของที่นี่เลยจ้ะทุกคนมองเห็นไหมคะ
ก็ ทุก
ปราสาทอยู่ข้างหน้าเราเลยแต่มาอยู่ญี่ปุ่นก็มาได้แค่2ปราสาทที่ฟุกุยามะแล้วก็
ตั้งแต่ คือ
Okayama เป็นที่ที่2 ความประดับตกแต่งแบบนี้ของเขาปราสาทแต่ละที่ตอนกลางคืนเขาจะจัดประดับไฟสวยมากๆเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเห็นสักทีกับป๊ะป๋าก็พากันมาดูข้างในปราสาท
ชอบ ปรา ซึ่ง ปัน
ข้างในจะมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็ร้านอาหารต่างๆ
อืม
อยู่ข้างในนี้ภายในปราสาทจะมีประมาณ
ภาย
5-6 ชั้น ถ้าจำไม่ผิดชั้นที่ถ่ายรูปได้แล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วยนะตรงนี้จะเป็นมุมจากด้านบนสุดของปราสาทมีมุมกิจกรรมให้เราได้สัมผัสด้วยกับป๊ะป๋าไม่ได้ทานอะไรข้างบนนี้
จะมี ตรง จะ ปัน
เราสองคนเก็บท้องไว้เพื่อที่จะไปกินอาหารไทยกันเดินเล่นเดินเที่ยวจนเกือบจะบ่ายโมงแล้วค่ะ
เรา เดิน
ก็พากันไปร้านอาหารไทยเลย
กว่า
จะมาถึงร้านอาหารไทยลงไป 38 แยกป๋าก็ทำท่าเหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้ก็เลยต้องเปิดแมปพากันมาจนถึงร้านอาหารไทยที่นี่มีชื่อเรียกว่าร้านข้าวสารมีเมนูอาหารไทยมากมายหลากหลายเลยกับป๊ะป๋าจัดมา
ปั๊บ ก็ ร้าน มี ปัน
3 4 5 เมนูความหิวของตอนนี้ไม่ปราณีจริงๆสั่งมากี่เมนูก็กินเกลี้ยงยงทุกเมนูหลังจากทานอาหารเสร็จป๊ะป๋าก็พามาดูรถต่อรถมาจากร้านอาหารประมาณเกือบชั่วโมงเราไม่ได้แค่มาดูนะ
ความ สั่ง หลัง ขับ เรา
แต่ป๊ะป๋ามาทำการจองด้วยกว่าจะได้รับรถก็นู่นละค่ะปีหน้าคุยรายละเอียดเรื่องรถจนมืดค่ำกว่าจะได้กลับบ้าน
กว่า คุย
ดีที่เราสั่งอาหารไทยกลับมาด้วย ก็เลยกลับบ้านมาทานที่บ้าน และไม่ต้องไปแวะทานอาหารที่ไหนอีกขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงตอนนี้คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ขอบ คลิป
ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย